กินปลารับลมชมเขื่อน เล่นน้ำในทะเลน้ำจืด สวัสดีครับ ตอนนี้บ่าวโรมอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าโด่งดัง และติดอันดับต้นๆของจังหวัดสกลนคร และที่นี่ยังสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำกับการท่องเที่ยว เพราะที่นี่คือชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านดงคำโพ บ้านดงคำโพมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร มีบรรยากาศที่เป็นหาดทรายที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ และบรรยากาศท้ายเขื่อนน้ำมูลก็สวยสดงดงาม และปลาในเขื่อนที่นี่ก็อร่อยอร่อย จนได้รับการขนานนามว่านี่คือพัทยาอีสาน บ่าวโรมมาเยือนที่นี่ทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้ง เพราะได้รับประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน
บ้านดงโพแห่งนี้มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจึงได้มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบ D-HOPE ซึ่งมีกิจกรรมทั้งหมด 10 กิจกรรมนักท่องเที่ยวสามารถมาร่วมกับชุมชนท่องเที่ยวของบ้านดงโพแห่งนี้ได้ครับ
นี่คือโฉมหน้าแชมป์ดงคำโพที่จะพาบ่าวโรมทำกิจกรรม 10 กิจกรรม
สานเปยวนชวนนอนชายหาด
ทำพวงกุญแจปลาตะเพียนจ้า
มาเด้อค่ะทำโคมพวงระยะนะคะ เป็นดอกไม้ประดับค่ะ
ทำข้าวต้มมัด มัดรวมใจจ้า
ทำขนมปั้นสิบขนมอารมณ์ดีดีจ้า
ทำพานบายศรีชุมชนดงคำโพจ้า ทำดอกทิวลิปหลากสีจากผ้าจ้า
ทำปลาส้มอร่อยดีแซ่บเวอร์ค่ะ
ทำคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ
ขี่ม้าแกบชายหาดสวนหินค่ะ เชิญค่ะ
หลังจากที่บ่าวโรมได้ทำกิจกรรมครบทุกกิจกรรมแล้วบ่าวโรมก็ได้ของฝากแบบนี้ โอ้ นี่คือเหตุผลที่บ่าวโรมมาเยือนที่นี่วันนี้ นี่คือผู้คนที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนที่นี่เหมือนบ่าวโรม ได้ทานอาหารอร่อยจากอาหารท้องถิ่นตามฤดูกาลได้ชมบรรยากาศทัศนียภาพที่สวยงาม ได้เล่นน้ำสนุกมากๆ ในทะเลน้ำจืดหาดสวนหิน ได้ของฝากเมนูแปรรูปจากปลาและกิจกรรมต่างๆ มากมาย
มาเด้อเที่ยวหาดสวนหินเพอมีฮาวจ้า
และนี่คือผลผลิตที่เกิดขึ้นจริงแล้วของโครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร เป็นการส่งเสริมศักยภาพของชุมชนให้เกิดกิจกรรมแบบนี้ บ่าวโรมจึงได้สัมผัสประสบการณ์ต่างๆ จากที่นี่อย่างแท้จริง เพราะนี่คือชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านดงคำโพ
มาเด้อมาเที่ยวน้ำกันเด้อ
มาเด้ อ